สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็จากหลายๆคนคิดว่า อยากให้เราโชว์ผิวแบบสดๆนะคะ ก็จะมาโชว์ให้เห็นแบบสดๆว่า จากเมื่อก่อนที่หนึ่งลงคลิป เริ่มต้นไปนะคะ คือรูปเริ่มต้นไปเนี่ย คือแบบจุดด่างดำคือฝ้า แล้วก็แพ้แบบผื่นแดงเนี่ย จากการที่แบบว่าใช้ครีมที่ พอหยุดครีมที่มันมี สารต่างๆเนี่ยเอฟเฟกต์มันขึ้นมา ก็คือเห็นอย่างชัดเจนเลย โดยที่เราไม่ได้เมคอัพอะไร แล้วอันนี้นะคะ คือผิวจริง เห็นไหมภาพชัดๆ คือ รอย กระที่มีบริเวณ ตรงแก้มเนี่ยคือหายไป แล้วก็อันนี้นะ คือไม่มี แล้วอะไรเงี้ย ผิวลอก โอเค เพราะว่าอากาศหนาว อันนี้ค่ะ เห็นไหม มันก็อาจจะแบบว่า ชัดๆนะ อาจจะแบบ เหลือนิดๆหน่อยๆ คือมันก็จะแบบไม่หายขาดเพราะเราเป็นกระ นะคะ เห็นไหม คือโดยรวมเนี่ย คือผิวหน้าดูใสขึ้นจริงๆ ดูใสธรรมชาติโดยแบบไม่ต้องโบะบีบีรองพื้นหนาเปิดอะไรขนาดนั้น เห็นไหม แค่ทาแป้งกรีดอายไลเนอร์ แล้วก็ทาลิปแค่นี้หน้าก็ใสแบบ ใสดูดี แล้วก็ลดอายุมาได้ตั้ง 5 ปีเลยนะจ๊ะ โอเค ทีนี้ก็หมดปัญหาข้อครหาแล้วนะจ๊ะว่าไม่ได้ฉีดอะไรนะจ๊ะ บาย